ให้เห็นแบบนี้ด้วย สวยๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ โอเคนะเดี๋ยวพี่นับให้ สวัสดีครับทั้งคู่ครับสวัสดีครับคู่เอกนำรายการศึกรวมพลคนรักนายกน้อยวันนี้นะครับก็เริ่มค่ำๆนะครับมุมแดงก็คือแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมดีเซลเล็กเพชรยินดีครับ
มุมน้ำเงินก็คือ
ครับผมเพชรศิลาวรชา
นี่เป็นภาคที่2นะเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งที่วิรังสิตวันนั้นใครเป็นผู้ชนะ
ครับ รังสิต ผมครับ
ดีเซลเล็กเป็นผู้ชนะนะครับลูกเกมเป็นยังไงวันนั้น
ครับ ก็เบียดเบียดกันครับ
ครับคู่คีสูสีเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็เฉือนไป
ครับ
วันนั้นมีเข็มขัดเดิมพันด้วยเหรอ
ใช่ครับป้องกันแชมป์
ใครเป็นแชมป์อยู่
ผมครับ
อ๋อแชมป์ 122นะครับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างการเตรียมตัว
22ครับ ก็ซ้อมมาตลอดครับแล้วก็มารู้ตัวจริงๆอาทิตย์กว่าครับ
ครับ
ก็เร่ง
ทุกอย่างก็พร้อม
พร้อมครับ
น้ำหนักตัววันนี้ต่อยเท่าไหร่
122ครับ
ก็มา พอดีเป๊ะเลย
พอดีครับ
นะครับน้องเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับผม ก็มี เตะซ้ายศอกซ้ายครับ
นะครับอาวุธมวยรวดเร็วว่องไวเราซ้อมอยู่เพชรยินดีนะ
ครับผม ครับผม
ครับน้ำหนักนี้คือน้ำหนักที่ดีที่สุดไหมของดีเซลเล็ก
ดีที่สุดครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ต่อย
122 122 ครับ
122 เลย นะครับปีนี้โอมอายุ
25ครับ
จากจังหวัด
ตรังครับ
เราเคยต่อยที่ปัตตานีปะ
เคยครั้งหนึ่งครับ
หรอตอนเด็ก หรือโตแล้ว
เมื่อหลังโควิดใหม่ๆครับ
อ๋อ
ที่ จัด ที่กกทมาจัด
ชนะใคร
แพ้พี่ปืนกลครับ
เอาแพ้เหรอ ปืนกลไหน
ปืนกลต่อสลัด
อ๋อตอนนั้น 118มั้ง
ครับ 110ใช่ใช่
ครับโอเคฝากแฟนมวยหน่อยโอม
ครับก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับ
โอเค มาคนที่เคยพลาดท่าแพ้มาครั้งหนึ่งนะครับเพชรศิลาเป็นไงบ้างการซ้อมในไฟนี้
ก็เต็มที่ครับ
ครับทุกอย่างสมบูรณ์
ครับ
ซ้อมกับใครบ้างที่ค่ายวอลรุชา
ก็จะมีชายโทนวัฒนาเหนือศิลาอย่างเงี้ย
ร่างกายทุกอย่างพร้อมหมดเลยน้ำหนักตัวก็โอเคนะ
ครับ
แล้วไฟที่แพ้ดีเซลเล็กที่รังสิตวันนั้นเรามีอะไรบกพร่อง
ก็ เรื่องเนี่ยความเร็วครับ
ช้ากว่าเขานิดนึง
ครับนิดนึง
ก็เลยพลาดท่าไป
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ต้องเพิ่มอะไรอ่ะหรือก็ต้องไล่ให้ทัน
ต้องให้ไล่ให้ทันครับ ตามให้ทัน
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างดีเซลเล็ก
ก็จุกจิกครับ
ก็ชกยากอยู่เหมือนกันฟอร์มล่าสุดต่อยใครไว้เนี่ย
ล่าสุดต่อยที่ RWS ครับ
ครับ ต่อยกับฝรั่งนะ ชนะ
ชนะ
3 ยกแล้วถ้า 5 ยกอะครับ
ครับ 5 ยกต่อยกับ แพ้เพชรเมืองสวงมั้งครับจำไม่ค่อยได้
พลิกแพ้นี่
ครับ
อ๋อแล้วก็ไม่ได้ต่อย5 ยกหลายเดือนเหมือนกัน
ครับ
นะครับดีเซลเล็กต่อยใครไว้ล่าสุด
เพชรไพลินครับ
เพชรไพลินที่ราชดำเนินแพ้เพชรไพลินนะ
ครับ ครับผม ครับ
โอเคเพชรศิลาปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
จากจังหวัด
อุดร
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามผลงานครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
คุมประมาณกี่โลได้ไฟต์นี้
ก็ 3-4 โล
3-4 โลพี่อะ
5 โลนะ
ประมาณ5 โล
เดี๋ยวพี่ขอภาพหนึ่งตัวนี้สวยสวยดีแป๊บหนึ่งนะ
นะครับ
จะเห็นป้ายข้างหลังด้วยเลย